สวัสดีค่ะ พบกับช่องบ้านสวนอันดาบอนสีนะคะ วันนี้จะพาชมแม่พันธุ์มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรเป็นไม้ด่างชมพูนะคะ ต้นนี้สังเกตดู สีจะมาครบเลยค่ะ จะเข้าสีเหลือง หูจะเป็นสีเหลืองออกทองนะคะ ลักษณะการด่างต้นนี้ถือว่าสวยเหมาะแก่การจัดเก็บไว้ทำแม่พันธุ์นะคะ การเจริญเติบโตของมณีล้อมเพชรนะคะ ถ้าต้นไหนที่ด่างมากก็จะโตช้า สังเกตจากไม้ที่อยู่ในตู้นี้นะคะ ขนาดแต่ละไซส์ทุกต้นก็คือปลูกพร้อมกันเลยค่ะ ต้นที่ด่างมากก็จะโตช้าหน่อย ต้นที่ด่างน้อยก็จะโตไว มณีล้อมเพชรเป็นไม้ที่ถือว่าทรงสวยค่ะ ก้านแข็งแรงใบหนานะคะ ให้ชมแม่พันธุ์สวยๆมาประมาณนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวทางสวนจะอัปเดตคลิปแม่พันธุ์สวยๆมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของเราจนจบนะคะ ยังไงรบกวนฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางสวนได้ทำคลิปดีๆออกมาด้วยนะคะ